สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราว Return of Wolverine กันต่อเลยดีกว่า เรื่องราวนี้นะครับผมเรียกได้ว่ากำลังถึงจุดเดือดเลยนั่นเอง เพราะว่าโลแกนที่สูญเสียความทรงจำไปนะครับผมและเขาได้เจอกับอันนาเนี่ยในตอนนี้ตัวของเขาได้เดินทางมากับอันนาที่เมืองโซเฮราและดูเหมือนว่า X-Men เองเนี่ยนะครับก็จะพบตัวเขาแล้วเช่นกัน โดย X-Men เนี่ยต้องการจะพาตัวของเขากลับไป แต่วูล์ฟเวอรีนนะครับผมจำตัวของ X-Men ไม่ได้นั่นเองครับ ตัวของ X-Men เมื่อมาถึงโซเฮราเนี่ยก็เรียกได้ว่ามีปัญหากับประชากรในเมืองโซเฮราอยู่นั่นเองครับ และวูล์ฟเวอรีนเองเนี่ยก็รู้สึกได้ว่ากำลังมีจลาจลเกิดขึ้น เขาเลยรีบวิ่งเข้าไป การเจอกันของคนที่คุ้นเคย ระหว่าง X-Men และวูล์ฟเวอรีนกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับผมแต่ตัวของเพอร์เซโฟนีเนี่ยก็มั่นใจเหลือเกินนะครับว่าเหตุการณ์นี้นั้นจะเป็นประโยชน์ต่อเธอ และโลแกนนะครับผมจะเข้าเข่นฆ่าเพื่อนกันเอง เรื่องราวนั้นจะเป็นเช่นไรเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแล้วก็เราไปเริ่มฟังกันเลยดีกว่านะครับกับ X-Men Return of Wolverine ใน part ที่ ห้า หลังจากที่โลแกนได้แยกตัวจากอันนามานะครับผมเขาต้องรีบวิ่งมายังจุดที่เกิดจลาจลขึ้น ตัวของโลแกนนะครับผมได้พบกับชาวบ้านคนหนึ่งนั้นกำลังเดินออกมาจากการจลาจลวุ่นวายและดูเหมือนว่าชาวบ้านคนนี้นั้น เขาจะได้รับลูกหลงจากการต่อสู้มาด้วยนั่นเอง การต่อสู้มันชุลมุนมั่วไปหมดจนแยกฝั่งกันไม่ได้เลยครับระเบิดควันเนี่ยนะครับผมทำให้ทุกคนไม่สามารถมองเห็นกันได้ ซึ่งโลแกนก็รู้ได้ในทันทีเลยว่า เรื่องราวนี้มันไม่ดีแล้ว เขาได้รีบวิ่งเข้าไปเพื่อช่วยชายแก่ในทันที คุณเป็นอะไรไหม มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ มิว mutant ฉันเห็น ฉันเห็นสตอร์ม แล้วก็ mutant อีกคนหนึ่งที่สร้างน้ำแข็งได้ รวมไปถึงไอ้ปีศาจตัวฟ้าๆนั่น แล้วก็อีกมากมาย ฉันคิดว่าพวกมันปรากฏตัวออกมา โดยที่ไม่มีการเตือนอะไรเลย ตัวของฉันคิดว่าพวกมันน่ะ ต้อง ต้องมาทำงานกับพวกโซเฮราอย่างแน่นอน พวกมันเป็นหนึ่งในทีมนักฆ่าของพวกโซเทล่า ซึ่งวูล์ฟเวอรีนนะครับผมเมื่อได้ยินคำว่าโซเทล่าเนี่ยเขาก็รู้ได้ในทันทีเลยครับว่าคนพวกนี้นั้นต้องเป็นศัตรูต้องเป็นคนเลวกับเขาอย่างแน่นอน ซึ่งความคิดของเขาในใจนะครับผมวูล์ฟเวอรีนร่างหนึ่งที่ถูกขังอยู่ในกรงเนี่ยนะครับร่างที่เขาเป็น X-Men นะครับผมก็ได้มาบอกตัวเขาในใจ ว่าคนพวกนี้ที่แกกำลังจะต้องต่อสู้ด้วยเนี่ยฉันช่วยแกได้ ฉันรู้จักพวกมัน ฉันรู้จักพลัง ฉันรู้จักจุดอ่อนของพวกมัน พวกมันนะโคตรแข็งแกร่งเลย และพวกมันมีกันห้าคน เพราะฉะนั้นแกต้องการความช่วยเหลือของฉัน ซึ่งตัวของโลแกนเองนะครับผมก็ได้บอกให้ความทรงจำของเขาเนี่ยพูดออกมาว่าเราจะจัดการกับมันได้ยังไง ได้เลยเพื่อนยาก คนแรกที่แกจะไปเจอน่ะมันคือไนท์ครอเลอร์ไอตัวนั้นน่ะแกอาจจะจำมันไม่ได้ แต่พวกแกทั้งสองคนเนี่ยมีความทรงจำร่วมกันมา ชื่อของมันคือเคิร์ตและจากนั้นนะครับผมตัวของเคิร์ตเนี่ยก็ได้เข้ามาเจอกับโลแกนตามที่ตัวความทรงจำของเขาได้บอก ตัวของโลแกนนะครับผมก็ได้เรียกชื่อของเคิร์ตไป ซึ่งเคิร์ตเองนะครับผมก็ตกใจเป็นอย่างมากโลโลแกนมันมันเป็นไปได้ยังไง ในขณะเดียวกันนั้นเองนะครับผมความทรงจำของวูล์ฟเวอรีนนั้นก็ได้คอยบอกข้อมูลต่างๆ ของไนท์ครอเลอร์นั้นให้โลแกนได้ยินขึ้นมาในหัว แกมีโอกาสโจมตีไอ้หมอนี่ครั้งเดียวเท่านั้นไนท์ครอเลอร์น่ะมันเร็ว มันโคตรเร็วเลย มันวาร์ปได้ และมันเป็นไปไม่ได้ แทบจะเป็นไปไม่ได้ที่แกนั้นจะโจมตีมันโดน ให้แกนะเริ่มชักกรงเล็บของแกออกมาและเข้าโจมตีมัน มันจะวาร์ปหนีแกไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ แกจะไม่สามารถแตะตัวมันได้ และเหตุการณ์ทุกอย่างเนี่ยนะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับ โลแกนได้เข้าจู่โจมตัวของไนท์ครอเลอร์ แต่ไนท์ครอเลอร์นะครับผมก็วาร์ปหลบไป หลบไปเรื่อยๆได้ ซึ่งตัวของความทรงจำของเขาก็บอกขึ้นมาต่อครับว่าไนท์ครอเลอร์เนี่ยมันหลบแบบเป็น pattern นั่นเอง เหมือนทุกคนทุกคนมีรูปแบบการจู่โจม หรือการทำงานของตัวเองอยู่แล้ว อีกไม่นานมันก็จะเหนื่อย และทุกๆอย่างมันก็จะเห็นถึงสิ่งที่มันมองเห็นได้อย่างง่าย แล้วตัวของมันก็จะกลับมาใช้ pattern เดิมๆ ซึ่งตัวของฉันเองก็ไม่มั่นใจหรอกว่ามันรู้ตัวหรือเปล่า แต่เอาเป็นว่าตัวของนายเนี่ยสามารถรู้ถึง pattern นี้ได้เมื่อหลายปีก่อน มันจะวาร์ปขึ้น วาร์ปลง วาร์ปถอยหลัง แล้วก็วาร์ปมาด้านซ้าย แล้วมันก็ทำแบบนั้นอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตัวของโลแกนนะครับผมก็สามารถจับทางการวาร์ปของไนท์ครอเลอร์ได้แล้ว แต่ตัวของเขานะครับผมก็จะไม่ได้มีเจตนาที่จะฆ่าตัวของเขาครับ เพราะว่าความทรงจำของเขาเองก็ได้บอกว่าในตอนที่แกได้มองหน้ามันเต็มๆเนี่ย แกจะจำมันได้ และแกก็จะได้รู้ถึงมัน ซึ่งโลแกนนะครับผมเมื่อเขาเนี่ยนะครับได้หันไปและเตรียมที่จะเอากรงเล็บเนี่ยเสียบเข้าไปที่ตัวของไนท์ครอเลอร์เขาก็จะได้มองหน้า แล้วก็ได้หุบกรงเล็บของเขาออกมานะครับผมทำให้หมัดที่พุ่งชนเข้าไปเนี่ยเป็นเพียงหมัดธรรมดาเท่านั้นทำให้ไม่เกิดอันตรายมากนะครับ ต่อจากนั้นเนี่ยนะครับผมคนต่อมาที่โลแกนต้องไปจัดการก็คือจีนเกรย์เธอเนี่ยเป็นคนที่โคตรอันตรายเลย แกต้องโจมตีเธอ ในเวลาที่เธอนั้นถูกไขว้เขวอยู่กับเหตุการณ์อื่นๆเท่านั้น ใช้แก๊สน้ำตาที่ถูกยิงออกมา เป็นเครื่องป้องกันของเราและเข้าจู่โจมเธอซะ และจากนั้นนะครับผมโลแกนก็ใช้จังหวะนั้นนะครับเข้าจู่โจมตามสิ่งที่ความทรงจำของเขาบอกมา และเมื่อโลแกนเนี่ยกระโดดพุ่งไปนะครับผมจีนก็ได้หันมาและภาพความทรงจำต่างๆ เกี่ยวกับจีนนะครับก็ได้ไหลเข้ามาในหัวของโลแกน โลแกน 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 เสียงของจีนมันดังก้องขึ้นมาในหัวแต่ก่อนที่โลแกนนะครับผมจะได้โจมตีตัวของจีนนี่เอง ตัวของบ๊อบบี้นะครับผมก็ได้เข้ามาจัดการโลแกนด้วยพลังน้ำแข็งของเขา แกทำบ้าอะไรของแกนะโลแกน ซึ่งตัวของความทรงจำของเขานะครับผมก็ได้บอกต่ออีกว่าไอแมนหรือบ๊อบบี้เดรกนั้น เขาคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอันตราย มันจะสามารถแช่แข็งตัวของแกได้ และหลังจากนั้นตัวของมันเนี่ยจะเรียกพวกมาอีกเต็มไปหมดเลย เพราะฉะนั้นฉันไม่แน่ใจแล้วว่าว่าแกจะสามารถจัดการพวกเขาในที่นี้ได้ ซึ่งในทันใดนั้นเองเนี่ยนะครับผมความทรงจำอีกส่วนหนึ่งของวูล์ฟเวอรีนนั้นก็ได้ดังขึ้นมาว่าในตอนนี้ที่วูล์ฟเวอรีนกำลังจะพ่ายแพ้แล้วเนี่ยทางเลือกของเขามีไม่มากนักนะครับผมคือต้องเป็นการปล่อยตัวความบ้าคลั่งของเขาออกมาครับสัญชาตญาณแห่งสัตว์ป่าที่ถูกขังเอาไว้แต่ก็ได้มีโลแกนจากอีกความทรงจำหนึ่งเนี่ยนะครับผมได้เตือนเขาไว้ก่อนว่าถ้าแกเนี่ยจะปล่อยไอ้หมอนี่ออกมาแกต้องโคตรระวังเลยนะเพื่อนเพราะไอ้หมอนี่นะมันคือ Berserker และตัวของมันเนี่ยไม่ได้รู้จักว่ามันเป็นคนที่ชั่งใจอะไรได้มากนักมันเป็นเหมือนปลาฉลามที่อยู่ในบ่อเลือดมันคือตัวนั้นยังไงล่ะแต่ดูเหมือนว่าโลแกนนะครับผมได้ถูกพลังแช่แข็งของบ๊อบบี้ไปเนี่ยเขาไม่มีทางเลือกเลยนะครับไม่อย่างนั้นเขาจะถูกแช่แข็งและถูกจัดการได้ทันทีทำให้โลแกนนะครับผมต้องตัดสินใจที่จะปลดล็อกความทรงจำของ Berserker สัตว์ป่าผู้ไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ออกมาตัวของฉันจะไม่ยอมมันนอนตายอีกต่อไปแล้วแล้วจากนั้นนะครับผมตัวของ Berserker นั้นก็ได้ถูกปล่อยออกมานะครับผมกรงเล็บของโลแกนที่ถูกแช่แข็งอยู่นั้นได้เปล่งแสงออกมาพร้อมกับความร้อนระอุที่พร้อมจะละลายน้ำแข็งแต่พอประตูของ Berserker เปิดออกมันก็ได้ชักกรงเล็บของมันออกมาและเข้าแทงตัวของโลแกนและยึดร่างของโลแกนในทันทีเรียกได้ว่าโลแกนนะครับผมได้สูญเสียความควบคุมร่างกายของตัวเองไปแล้วและน้ำแข็งนะครับก็ค่อยๆแตกออกมากระกระกระและในช่วงวินาทีถัดมานั่นเองนะครับผมตัวของ Berserker ก็ได้เข้าแย่งชิงร่างของวูล์ฟเวอรีนและได้ตัดร่างของไอแมนออกเป็นสองท่อนพร้อมกับออกอาละวาดในทันทีนะครับผมเรียกได้ว่ากรงเล็บแห่งความร้อนนี้นะครับมันอันตรายจริงๆเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนะครับผมรอติดตามชมกันได้ใน part หน้าเลยครับ part นี้นะครับผมอาจจะไม่ยาวสักหน่อยเพราะว่าฉากส่วนใหญ่เนี่ยเป็นฉากต่อสู้แล้วก็ไม่ค่อยมีบทพูดมากนะครับแต่บอกไว้เลยว่าตอนหน้าเนี่ยเด็ดกว่านี้อย่างแน่นอนความจริงเบื้องหลังทุกอย่างกำลังจะถูกเปิดเผยออกมาแล้วในวันนี้นะครับผมกับผมคงต้องลาไปก่อนแล้วครับและก่อนที่จะจากกันในวันนี้เนี่ยเราจะขอฝากช่องใหม่ของเรานะครับผมอย่างช่องฟุตบอลเวิลด์เอาไว้ด้วยครับหากท่านผู้ชมคนไหนนะครับผมเป็นแฟนคลับฟุตบอลชอบเรื่องฟุตบอลอัปเดตข่าวสารฟุตบอลเนี่ยเรื่องแปลกๆของฟุตบอลก็ลองไปดูกันได้เลยนะครับในวันนี้หมดเวลาลงแล้วถ้าผิดพลาดประการใดกระผมคงต้องกราบขออภัยท่านผู้ชมทุกคนเอาไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับวันนี้ลาแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ